สบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสู่คู่สู่คนเนาะ หลังจากหายหน้าหายตาไปประมาณ 6 วันพี่น้องเนาะ บ่าวเล็กบ่สบายพี่น้อง เป็นไข้หวัดนี่พี่น้องเนาะ เป็นหวัดเป็นไอ โอ้ สารพัดพี่น้อง มื้อนี้ก็เลยพาทุกคนมากินเนาะ ต้มก๋วยจั๊บเนื้องัวพี่น้อง กับข้าวอาหารแลงพี่น้อง เอาพี่น้องเนาะ ก่อนรับชมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้บ่าวเล็กได้เลยนะพี่น้องเนาะ มา มาพี่น้อง อาหารกับข้าวแลง ต้มก๋วยจั๊บ แซ่บๆ นำกับบ่าวเล็กจักบาดพี่น้อง แซ่บๆ ลองซิมน้ำก่อน แซ่บ นี่กะหอมสะระแหน่พี่น้อง มา ลุยเลยพี่น้อง บ่าวเล็กชอบแบบว่า มาฮอดขึ้นมาสบายดีทุกคน ลุยเลยพี่น้อง <laughs> บ่ต้องอันน่ะ หิวข้าวอยู่ กำลังร้อนๆ เลยพี่น้อง โอ้ คักหลายพี่น้อง ลองหอมสะระแหน่นี่ ສຸດยอดพี่น้อง หอมสะระแหน่ อร่อยมาก คลิปนี้ขอลาส่ำนี้ก่อนพี่น้อง บ๊ายบาย